งานประจำวันของพี่ว่าค่ะ ก็คือการทดสอบว่าผลิตภัณฑ์ใหม่จะออกมาเป็นอะไรดี และวันนี้กำลังทดสอบโปรตีนค่ะ รสต่างๆ ก็จะมีรสชาไทยชาเขียว และรสกาแฟค่ะ ส่วนรสโกโก้วันก่อน test ไปแล้ว และก็นี่เลยเรา test กัน วิธีการ test ของเราก็คือแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันค่ะ ว่าตอนนี้ ทาง อาร์ แอนด์ ดี ได้ทำตัวอาหารเสริมรสชาติต่างๆ อืม น่ากินมากเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวต้องลองชิมรสแล้วแหละว่ามันอร่อยไหม เรียบร้อยนะคะ ให้คนมาทดสอบกันค่ะ รสนี้ เรียกว่ารสคาปูชิโน่แหมคาปูชิโน่ อ่ะ และอันนี้ก็กินเองดู ลาเต้ สรุปก็คือน้องๆเขาก็มีทั้งชอบและไม่ชอบรสชาติ เดี๋ยวทาง อาร์ ดี ก็ต้องไปปรับตัวสูตรให้เป็นตามที่ต้องการ ก็คือเบื้องต้นสูตรที่คิดไว้ก็คือเป็นสูตรโปรตีนที่มีประโยชน์ การสร้างกล้ามเนื้อที่ดี ยังบำรุงข้อเข่า บำรุงสายตา คือบำรุงผิว บำรุงทุกอย่างเลย แล้วก็ยังมีตัวบำรุงต่างๆ มีอะโวคาโด อาซาอิเบอร์รี่ มีบรอกโคลี เซลารี่ แล้วก็พวกกรดอะมิโนที่จำเป็นต่างๆของร่างกายที่แต่ละวันเราควรได้รับ พี่บอกกะว่าเดี๋ยวทำเป็นสูตรใหม่ขึ้นมานี้ แล้วก็คนที่อายุเยอะเนาะ เขาก็ฟันไม่ค่อยดี เขาก็อาจจะทานอาหารได้น้อยลง พี่ป้อก็เลยอยากทำพวกนี้แหละออกมาให้กับคนต่างๆได้ทานของดีๆกัน เอามาทดลองให้คนชิมกันดูก่อน ชิมกันภายในบริษัทเสร็จแล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆชิม เอาไปให้ลูกค้าชิม ถ้าเกิดว่าให้แก้ไขเราก็แก้ไขจนโอเค แล้วค่อยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ชีวิต CEO ที่นี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ไหนใครอยากรู้บ้างว่าพี่ว่าทำอะไรอีก ก็เขียนคอมเมนต์มาบอกพี่ว่านะ